สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่กรุงเทพนะ อยู่ที่เขตบางเขน เดี๋ยวผมจะมา clearing นะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาพัฒนาที่ดินแปลงนี้นะ ผมมีที่หนึ่งแปลงนะที่เราจะมาพัฒนาที่เราจะมา clearing กันนะ อยู่ที่นะครับแขวงหลุมไผ่นะ เขตบางเขนนะครับผมกรุงเทพนี่แหละ คือแปลงนี้เลยนะผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะมาพัฒนานะที่ดินแปลงนี้นะครับผมว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงนะฮะไปขนาดไหนนะอ่ะเดี๋ยวตามผมมาดูเลยนะครับ คือที่แปลงนี้เลยท่านผู้ชมนะครับ เป็นแปลงนี้เลยนะ เนื้อที่นะครับผม 121 ตารางวานะ เป็นโฉนดคุดแดงนะ อยู่ใกล้กับไม่ว่าจะเป็นตลาดนะ ทางด่วนนะท่านผู้ชมนะ ทางด่วนนะครับผมที่อยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะ สามารถเดินทางสัญจรได้สะดวกนะแล้วก็มีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ CJ7 ตลาดอยู่ด้านหน้าห่างออกไปเพียงแค่ 300 เมตรแค่นั้นเองนะถือว่าอยู่ในชุมชนเลยนะครับ แล้วก็ได้ความเป็นบรรยากาศนะฮะความเป็นส่วนตัวด้วยนะ ผมก็ต้องบอกว่านะถนนหนทางเนี่ยถือว่าสะดวกมากๆเลยนะ กว้างท่านผู้ชมดูเลยนะ ผมจอดรถเนี่ย ได้นะ ดูพื้นผิวถนนเลยนะ สภาพเป็นหินคลุกตอนนี้อยู่นะครับ ถนนกว้างมากเลย รถสวนกันได้สบายนะ ก็ต้องบอกว่าความพิเศษของที่แปลงนี้นะ ซอยนี้นะครับผมไม่สามารถทะลุออกไปไหนได้นะ จะได้ความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะเข้าออกนะครับ ความเป็นส่วนตัวเพราะว่าไม่มีรถวิ่งผ่านแน่นอนนะ เดี๋ยวผมจะมาพัฒนาที่แปลงนี้กัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูความเปลี่ยนแปลงนะของที่แปลงนี้ว่าจะพัฒนาแล้วเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดไหนนะครับ เนื้อที่ 121 ตารางวานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เพราะว่าวันนั้นผมมา clearing ไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะ มาดูบรรยากาศนะครับผมทางเข้าของแปลงที่แปลงนี้กันบ้างนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ก็เป็นเข้าเขตชุมชนนะฮะก็จะมีเซเว่นนะฝั่งซ้ายมีเซเว่นมีร้านอาหารนะแล้วก็ทางด้านนี้นะครับผมมีตลาดด้วยนะมีตลาดนะครับมี CJ More นั่นเองนะ
แล้วก็มีไทยฟู้ดนะครับอเมซอนนะครับไทยฟู้ดอเมซอนร้านกาแฟนะ แล้วก็เซเว่นนะครับเซเว่นเนี่ยมี2ที่เลยใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ทางเข้าของที่แปลงนี้นะ ผมก็ต้องบอกว่านะตอนนี้ผมพาวิ่งอยู่บนถนนซอยร่วมมิตรพัฒนานะ เดี๋ยวเราจะเข้าตรงแยก6นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็คือตลาดนะ ตลาด สนามอยู่ใกล้ๆกับสนามแบดวัชรพลด้วยนะ ส่วนทางเข้านะครับผมก็จะมีท็อปเดลี่แบบนี้นะ มีเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมเป็นท็อปเดลี่นะ ก็เลี้ยวเข้าซอยนี้นั่นเองนะครับ
ถนนหนทางนะครับผมถือว่ากว้างขวางนะสะดวกเลยแหละ ถนนถือว่ากว้างเลยนะ
นั่นเองนะครับผมเป็นหมู่บ้านตรงนี้เลยหมู่บ้านจัดสรรนั่นเอง นะส่วนที่ดินเราของเราเนี่ยให้เลี้ยวตรงนี้เลยนะครับผมซอยนี้เลยนะซอยร่วมมิตรพัฒนาร่วมมิตรพัฒนาแยก6-3นั่นเองนะซอยนี้นะ ร่วมมิตรพัฒนานะครับแยก6นะครับ-3นะ เดี๋ยวเข้าไปจากตรงนี้เข้าไปเพียงแค่ ประมาณ200เมตรนะประมาณ200เมตรถึงแปลงที่ดินแล้วนะก็คือหันหลังใส่หมู่บ้านนี่แหละที่เราเห็นหมู่บ้านไฮเบอรี่ตรงนี้ หลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูในรอบแรกนะครับกับที่ดินที่ เราจะต้อง clearing กันนะเรามีนัดกันว่าวันนี้เราจะมาดูนะฮะหลังจาก clearing ไปนะครับหลังจากถากถางเอาต้นไม้เอาพวก เศษพวกวัชพืชออกแล้วนะที่ดินแปลงนี้นะครับผมจะโล่งจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลย ตรงนี้เลยนะครับผม คือที่ดินแปลงนี้นั่นเองนะเดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับโล่งนะฮะจะเห็นนะครับผมทั้งด้านข้างนะครับด้านหน้าด้านหลังนะฮะชัดเจนเลยกับที่ดินแปลงนี้นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับจากวันนั้นนะจนมาวันนี้ที่ผมมีการตัด clearing นะครับพื้นที่เสร็จนะครับตอนนี้ก็จะเหลือในขั้นตอนของที่จะปรับพื้นดินนะปรับที่ดินนะครับแล้วก็เศษวัชพืชพวกนี้จะเอาออกไปนะจะเคลียร์ให้โล่งเลยนะเดี๋ยวที่แปลงนี้หลังจาก clearing ไปแล้วนะครับผมจะเป็นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูด้านในกันนะครับผม เนื้อที่นะครับแปลงนี้นะ121ตารางวานะท่านผู้ชมนะ121ตารางวาก็ถือว่ากว้างเลยนะสำหรับที่ดินที่อยู่ในกรุงเทพนะจะปลูกบ้านได้นะครับผมหลังใหญ่เลยทีเดียวนะครับเป็นที่ดินที่ไม่ต้องถมเลยนะมีการถมไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเหลือขั้นตอนแค่เก็บพวกเศษวัชพืชนะเคลียร์พวกเศษขยะนะครับก็จะเป็นอันเสร็จนะฮะกับที่แปลงนี้ที่เรามาพัฒนากันนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่นะฮะมองหาที่ดินนะครับผมที่ดินที่อยู่ในกรุงเทพนะที่ดินที่น้ำไม่ท่วมนะครับผมก็ต้องบอกว่าที่ บางเขนนะเขตบางเขนกรุงเทพตรงนี้ครับแถวแถววัชรพลเนี่ยตรงจุดนี้นะน้ำไม่ท่วมเลยนะท่านผู้ชมนะท่านใดนะครับที่มองหาที่เอาไว้ปลูกบ้านพักนะผมก็ต้องบอกว่าแปลงนี้นะครับผมแนะนำเลยนะ มาพูดถึงเรื่องราคากันนะครับผมที่แปลงนี้นะครับ121ตารางวานะฮะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับผมนส4จนะฮะราคายกแปลงนะท่านผู้ชมนะยกแปลงนะครับ4,900,000 บาทนะครับผม4,900,000 บาทกับที่ดินที่ไม่ต้องถมนะกับที่ดินที่นะครับผมมีแนวขอบเขตชัดเจนนะครับผมให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มี กำแพงทางด้านหน้าบ้านแบบนี้นะท่านผู้ชมนะกำแพงคอนกรีตอย่างดีเลยนะ ให้กับท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญผมก็ต้องบอกว่าอยู่ใกล้นะฮะกับความสะดวกสบายนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นตลาดนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็ทางด่วน ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนพิเศษฉลองรัชนะฮะทางด่วนมอเตอร์เวย์นะฮะสามารถออกต่างจังหวัดก็ถือว่าสะดวกด้วยนะ กับที่แปลงนี้ถือว่าอยู่ในทำเลที่ดีนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูนะฮะเข้ามาชมกันได้เลยนะสามารถโทรนัดเข้ามาดูมาชมได้เลยนะครับผมกับที่แปลงนี้นะ ราคาพิเศษนะครับ4,900,000 บาทเท่านั้นเองนะยกแปลงนะครับผม